ไปย่างไม่เอาแล้ว
อันนี้เราได้มาจากป่าแรกค่ะ ป๊าดดู ไม่ต้องผ่าเด้อดอกละคำ
ดอกละคำ ไม่มีหนอนเห็นไหมขาว
ส่วนอันนู้นน่ะแกงอร่อยเห็ดน้อย ส่วนอันนี้ของโมโมใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปทำความสะอาดที่บ้านนะคะ ตอนนี้เรามาป่าอีกป่าหนึ่ง เดี๋ยวให้ดู
อันนี้หนูจะเอา
นี่อีกป่าหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าป่านี้จะได้เยอะไหม อุ้ยเสบง
เจ๊บงสวยอยู่นะ
เห็ดผึ้งเนย แต่มันช้าตรงทำความสะอาดนี่แหละ มันจะต้องไปลอกไง
ใช่ไหม หนูแกงทั้งดอกเลยนะ
มันลื่นอ่ะ
แกงเลย
เดี๋ยวไปตัดขา
ตัดให้เลย
ตัดให้เลยมันนะ
นี่
เจอเห็ดล่ม เจอเห็ดล่มอีกแล้ว อย่างงาม
Moi, j'en avais beaucoup comme ça là-bas.
เจอแล้วสองดอกนะฝรั่งทิ้งเบียร์เลย
Ah,
ออกไป ดูดูดูนู่นนู่นดูดูตรงนั้นโอ้ยตรงนู้นดอกใหญ่ว้ายดอกเบ้อเร่อเลย เราขโมยเข้ามาได้หนึ่งดอก ฝรั่งเพิ่งออกไปเมื่อกี้นี่เองว้ายเอาใต้ดินก็เอา โอ้เน่า นิ่ม ไปแต่หมวกก็
มันเป็นของเรา มันต้องเป็นของเรา
ฝรั่งเต็มป่าเลยแต่คนไทยกรี๊ดลั่นนี่อีกดอกนึงว้าละละ look at
Sur tes pieds là, regarde. À côté de ta pied, gauche.
กว่าอังกว่า
Là, il y a un autre, à côté de pied gauche.
เดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวฝรั่งวกหัวกลับมา
กลัวหนามนะ
ฟ้าโดดเข้าไปได้ยังไงดูดิ รูแคบมากเลยอ่ะ
หนูมาเก็บคนเดียวหนูก็แบบนี้นะพี่โม
ป๊าดคนอะไร โดดดึงดังดึงดังมันกบเลยแล้ว ไอเราก็ตัวสูงไหมมุดไม่ได้ โดดเข้ามาไม่ทันได้ถ่ายโอ้ยนี่อีกดอกหนึ่งแล้วดูคือต้องมุดจริง ๆ อ่ะ
เดี๋ยวนะ
แล้วคิดดูฝรั่งไปหมดแล้วตรงนี้ ฝรั่งมันมุดไม่ได้ ที่เหลือเสร็จคนไทย โอ้นี่ดู โอ้ย งามอยู่เด้อกระไดนี่อันหนึ่ง โมกระโดด กระโดดไปเอาอันนี้แย่งเขา ทิ้งอันนี้ไว้แล้วมาเอาทีหลัง แหวกนางออกมานางหลบอยู่ใต้นี้นะนี่
ไหน ป๊าดนี่ไงดอกหนึ่ง
นางอยู่อย่างนี้แล้วเราก็ต้องแหวกเขาออกมาปึ๊ด
ป๊า ยขา
ตุ๊กปุ๊ก แม่นางเอ๋ยกลับบ้านพร้อมกันเด้อคุณนะ
ป๊า ด
ป๊าดหมู่บ้าน
หมู่บ้านเห็ด ช้าๆเราช้าๆ
เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาหมู่บ้านเพราะว่าเอาเห็ดตรงนี้ ทิ้งหมู่บ้านไว้ก่อน วันนี้ เหนื่อยเด้ฝรั่งบอกกูไปแล้วกูปวดหัว วันนี้อีก ปาดขอโทษทีเด้อในเสียง
Vous trouvez les cèpes, c'est là-dessus.
โอ้ย เสร็จเสร็จเสร็จ
Vous voyez pas au pied.
ล่ะ
Seulement vous arrivez à les voir quand on sort.
Attends, je vois.
Ah oui, là, c'est devant le cèpe.
Non, c'est quoi?
เหนื่อยกระโดดกบ
นี่ ปาด มันเล็ก แต่ก็เอาเด้อ ไปยอมไปด้วยกันซะโดยดี
ถ้าแตะแล้วก็ต้องเอาพี่เพราะว่ามัน
ใช่ไม่งั้นมันฝ่อ
ฝ่อ
ผัวเจ้าอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้นี้
เว้เนาะ
Là.
มันเห็ดใครเห็ดมันเด้อ
ดวงใครดวงมัน
งามไหม เขากรีดอยู่ข้างล่างเราเอาข้างบน
เอา
นางเอ๋ย โอ้โหนอนเลื้อยเลย นอนรอเลย นี่ <laughs> เจอคนไทยหนีเลยเจอเสียงคนไทยเข้าไปฝรั่งหนีเลยค่ะ โอ้ยมันคืออะไรนี่ งอใช่ล่ะ ดูมันงอ
สวย
ครอบครัวเห็นพึ่งแม่มด
ก็ไม่เหลือไว้ให้เราเหรอ ฝรั่งตัดขาไปแล้วอุ้ยสวยจัง
เป็นครอบครัวเลย โอ้ย ตัดเอาทั่ว มันไม่ยอมขึ้น ทำไมห่วงแท้ล่ะ ไปทั้งยวงเลยดอกห่วงนี่เนาะ เห็ดแม่มด ดอกอย่างใหญ่เลย ฝรั่งไม่กินนะ เหลือไว้ให้คนไทย โห เป็นตะกร้าเห็ดที่สกปรกมากเลยวันนี้ <laughs> ขอโทษทีเด้อเดี๋ยวโมจะไปตัดขาที่บ้าน กระโดดแย่งกันเป็นกบเลย ไม่มีเวลาตัดจริงๆ ได้ตั้งดอกหนึ่งอุ้ยสอง
มันกำลังดันขึ้นสังเกตดีๆ ถ้าดินนี่เห็นดินขึ้นนะ
โอ้ย หักเลย
ฮะ
ได้มาครึ่งเดียวดู
ไปมาเก็บแค่นี้แหละ
กลับบ้านแล้วค่ะทุกคน กรีดจนหมดเสียง
เสียงแล้ว
เจ็บคอ <laughs> จะต้องไปหาอะไรอุ่นๆดื่ม <laughs> กระโดดเป็นกบเลย ในการหาเห็ดที่สนุกที่สุดหมานที่สุด ไม่เคยเจอเห็ดผึ้งเยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิต เดี๋ยวไปให้ดูที่บ้านนะ ฝรั่งเขามาตัดขากันอยู่ตรงนี้ เขาแคะเอารังผึ้งออกคือ
ดู ปีหน้าตรงนี้ก็จะขึ้น
ใช่ฝรั่งเขาจะเจอแต่ดอกแก่ๆกันส่วนใหญ่นะเพราะตาไม่ค่อยดีเหมือนคนไทย <laughs> นี่ค่ะผลงานวันนี้ ปื๊ดดู ละอ่อนทั้งนั้นเลยนะคะละอ่อนละอ่อน ไม่มีผู้เฒ่าเด้อสิบอกให้
เท่าคนพามาเก็บ
นี่นะคะเป็นเห็ดที่ได้มาวันนี้น้องโมทำความสะอาดเสร็จแล้วมันก็จะขาวโบ๊ะแบบนี้นะคะส่วนอันนี้เป็นเห็ดที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยเป็นครั้งแรกที่โมเก็บเห็ดสกปรกมากเพราะว่ามันไม่มีเวลาทำความสะอาดนะคะไปเก็บกันหลายคนแล้วเขาก็แย่งกันเก็บเนาะ โมก็เลยมานั่งทำความสะอาดที่บ้านค่ะส่วนเชื้อเห็ดนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้โมไปป่าโมก็จะเอาไปทิ้งที่ป่านะคะไม่ได้ทิ้งถังขยะเนาะ จะไปหว่านคืนป่าจ้ะ ถ้าเราไม่ได้ตัดทำความสะอาดมามันก็จะปัดยากนิดนึงขี้ดินมันเยอะ ผมก็จะปานีตนิดนึงนะคะ นี่ค่ะก็จะประมาณนี้เนาะ ขาวโบ๊ะเลย นี่นะคะ เป็นเห็ดที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วเนาะ โมทำกับข้าวกินไปแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งนะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวโมจะต้องลวกนะคะ เพราะว่ามันเป็นเห็ดผึ้งเลือดหรือเห็ดผึ้งแม่มดเนาะ อันนี้สวยงามมากเลยค่ะทุกคนค่ะ